สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมากับแตน WEARTOWORKSTYLE นะคะ มาในวิดีโอของ Get Ready with me ในวันสบายๆสไตล์เกาหลีค่ะ เริ่มกันเลยวันนี้แตนจะใช้ของเล่นใหม่นะคะ Mille 6D Tattoo Brow Gel นะคะ สีที่แตนใช้เป็นสี Light Brown ค่ะ แตนจะทานี้ลงไปก่อนเลยก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ เพื่อให้มันแห้งและจะได้ลอกออก แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเลอะก็สามารถที่จะใช้cotton bud นะคะ เช็ดออกได้ค่ะ เขาให้ทิ้งเอาไว้นะคะ ประมาณ 15-20 นาที ต่อมานะคะเพื่อความ bright ของหน้านะคะตันจะใช้ moisturizer นะคะของ April Skin ค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Magic Snow Cream ก็คือมันจะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูแบบขาวขึ้นแล้วก็ดูสว่างใสขึ้นนะคะ เขาบอกว่าตัวเนี้ยถ้าทาไปเรื่อยๆ มันเป็น instant white ค่ะ มันจะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวขึ้นด้วย ก็ตันจะทาไปให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ จากนั้นก็ลงคอนซีลเลอร์นะคะ ตัวนี้เป็นของ Etude ค่ะ ชื่อว่า Big Cover Concealer Tip นะคะ ก็ทาบริเวณใต้ตา แล้วก็บริเวณสันจมูกนะคะ เพิ่มความเหมือนจะไฮไลท์บริเวณใบหน้าของเรานะคะ ก็คือสันจมูกปากอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ทาลงไป หรือว่าจุดที่เรามีแบบรอยดำเราก็จะใช้ตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้ค่ะ ช่วยปกปิด หลังจากที่ลงคอนซีลเลอร์เสร็จนะคะ เราจะเซตหน้าของเรานะคะ ด้วยแป้ง Mille ค่ะ ตัวนี้เป็น Mille Whitening Rose Powder Pack นะคะ เป็นสี light ก็ tap tap ไปบนหน้านะคะ ไม่ต้องทาเยอะมากตอนนี้ก็ได้เวลาค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าขนคิ้วมันจะหลุดตามมา มันไม่หลุดค่ะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยสีมันก็จะติดนะคะ อยู่ที่คิ้วของเรา หลังจากที่ลอกคิ้วเสร็จแล้วนะคะแตนจะใช้ที่ปัดคิ้วค่ะของ Maybelline นะคะ ก็ปัดคิ้วไปเลยสำหรับลุคเกาหลีเกาหลีแบบนี้นะคะ จะขาด tint ไปไม่ได้เลย ตัวนี้เป็น Water Tint นะคะของ Etude ค่ะ เป็นตัวใหม่ที่แตนได้มาเป็น02นะคะ สีมันจะออกแบบแดงๆ ส้มๆ นิดหนึ่งค่ะ อันนี้แตนก็จะใช้ทาทั้งที่โหนกแก้มนะคะ แล้วก็ทาที่ลิปด้วย เพื่อให้ตาเราดูหวานมากขึ้นวันนี้แตนจะใช้ที่ติดตา 2 ชั้นนะคะอันนี้เป็นของบอกต่อจะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยค่ะลุคเกาหลีเกาหลีนะคะ จะขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ puffy eye ค่ะ วันนี้แตนใช้เป็น eye shadow ของ Essence นะคะ โดยใช้สีออกนูดๆนะคะ เงินเงินก็ทาบริเวณใต้ตาค่ะ เพิ่มความ puffy eye ของเรา จากนั้นแตนจะใช้สีน้ำตาลอ่อนกับแปรงที่เหมือนเราใช้เขียนคิ้วอะค่ะ เขียนไปบริเวณใต้ถุงใต้ตาของเราอะค่ะ เพื่อให้มันดูแบบตาบวมๆหน่อยสำหรับ eye shadow ที่ตาเราเนี่ย เราจะแต่งตาน้อยมาก จะใช้เป็น eye shadow นะคะ สีออก shimmer นิดๆนะคะ ก็ทาไปบริเวณเปลือกตาเลยค่ะ จากนั้นนะคะตันจะใช้ pencil liner นะคะของ Intuit สีน้ำตาล tight line นะคะ เพื่อทำให้ตาเราดูคมมากขึ้นตันจะเขียนเลยออกไปที่หางตาเยอะหน่อยนะคะ โดยที่ไม่ wing หางขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะจะใช้เป็นอายไลเนอร์ของเคก็ทำให้ตรงหางตาเนี่ยมันดูแบบตกลงเยอะกว่าเดิมนะคะ จากนั้นก็ ดัดขนตาค่ะ แล้วก็ปัดขนตาวันนี้เราไม่ติดขนตาค่ะ ก็ปัดขนตาธรรมดาแตนใช้เป็นของ Maybelline นะคะ เราจะเพิ่มแสงและเงาให้หน้านิดนึงนะคะ ตันจะใช้ของ Etude นะคะ 101 Stick Duo นะคะ ที่เป็น 2 ด้าน ด้านหนึ่งจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็ทาไปบริเวณข้างๆจมูกค่ะ แล้วก็กรอบหน้าของเราค่ะ ดูเล็กแล้วก็ดูแบบ V shape มีกรอบหน้าอะไรเงี้ยสำหรับที่ปัดแก้มนะคะ วันนี้ตันใช้เป็นของ 3CE ที่ตันเพิ่งได้มาใหม่นะคะ เป็น Bold Blush นะคะ ชื่อสี Ready Reddy Pigment มากนะคะ คือแบบแตะนิดเดียวนี่คือแบบออกสีชัดเจนมาก วันนี้ตันเพิ่มความเกาหลีอีกนิดนึงด้วย Contact Lens นะคะ ตัวนี้เป็นของ Maxim ค่ะ เป็นกล่องสีฟ้าชื่อว่าสีโกโก้ค่ะ เทคนิคของคลิปนี้นะคะ ก็คือการติดตา2ชั้นใส่ Contact Lens พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าค่ะ ปิ้ง วันนี้นะคะตันแต่งตัวเป็นแบบวันสบายๆนะคะ ก็ใส่เป็นเสื้อยืดลายน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นกางเกงขายาวนะคะ สีดำเป็นขาม้า เพิ่มความเก๋ด้วยเสื้อยีนนะคะ ก็พกไปด้วยสำหรับทรงผมเนี่ยก็แอบยุ่งๆเบาๆนะคะ เราจะมัดครึ่งหัวแล้วก็ดึงผมให้มันดูแบบหลุดๆเกาหลีเกาหลีเนาะวันนี้เราจะแอบแบลเด็กน้อยกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้แตนพาไปเที่ยวไหน
วันนี้เรามาสยามสแควร์นะ พามาเที่ยวในวันสบายสบายสไตล์เกาหลีเนาะ เข้าไปฝั่งนู้นกันไปเดินไนกี้ดีกว่า วันนี้ตั้งใส่คอนแทคเลนส์ของ Maxim
ตอนนี้เราอยู่ในร้านไมเซนนะคะ กินข้าวเย็นก่อน
วันนี้ได้รองเท้าใหม่ มาเลย ปีใหม่ รองเท้าใหม่ อันนี้คืออะไรนะ งานแบบ ขอบคุณด้วยค่ะ
หมดเวลาแล้วหมดวันแล้ว แล้วเจอกันใหม่ Get ready with me ครั้งหน้าเนาะวันนี้แตนไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืม Subscribe นะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยถ้าชอบ